โอเคครับ คลิปต่อไปนะครับเป็นการทดสอบหลังเวลาเลิกเรียนก็คือ ถ้าโรงเรียนเลิกเรียนเรียบร้อยเสร็จแล้วอาจจะตั้งเวลาไว้ที่1 ทุ่มให้ระบบเปิดอัตโนมัตินะครับ แล้วเวลาเช้าอาจจะมาประมาณสัก6 โมงเช้าให้ยกเลิกอัตโนมัติในห้องที่เราต้องการให้ระบบเซ็นเซอร์เป็นตัวจับไว้ เพื่อเอาไว้ดูแลทรัพย์สินต่างๆนะครับ ตามห้องโสตห้องธุรการห้องการเงินอะไรพวกนี้นะครับยกตัวอย่าง สมมุติว่าณตอนนี้ถ้าเกิดต้องการให้เปิดอัตโนมัติ แต่ว่าเราตั้งเปิดแบบบังคับเปิดเลยนะครับ เราสั่งเปิดก็คือเข้าไปในหัวข้อ Alarm System หรือเรากดรหัสก็ได้เราตั้งรหัสของแต่ละคนไว้ใครเปิดก็เด้งขึ้นมานะครับ เราก็สามารถรับรู้ได้กรณีนี้ผ่านแอป เราก็เปิดผ่านแอปได้เลย No exit delay ไม่ต้องหน่วงเวลาเพราะเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับ มันจะถามว่าตอนนี้ PR ตัวเนี้ยตรวจจับได้อยู่จะสั่ง arm ไหมพอถ้าสั่ง arm ไปมันก็จะหลังดังทันทีเราจะพลิกหลบไปก่อนนะครับ เรากดอีกทีหนึ่งแล้วเราก็สั่งใหม่ โอเคครับ เพราะว่ามันจะไม่มีการตรวจจับ เพราะเราเช็คได้จากเซ็นเซอร์มันต้องติ๊กถูกให้หมดนะครับ คือไม่มีการตรวจจับมันถึงจะเปิดระบบได้ พอเข้าโหมดในการตรวจจับปุ๊บเนี่ย สิ่งที่จะทำงานคือ 3 ตัวล่างนะครับ คือหน้าต่างประตูและตรวจจับการเคลื่อนไหวนะครับ ในห้องนั้นๆ หรือในโซนนั้นๆนะครับ ตอนนี้นะตอนนี้คือนิ่งๆเลยไม่มีการเคลื่อนไหว เมื่อไหร่ที่มีการบุกรุกเข้ามาเช่น มีคนมาแอบเปิดหน้าต่างผมจำลองการเปิดหน้าต่าง สมมติเปิดหน้าต่างนี้นะครับ ถ้าเปิดปุ๊บเดี๋ยว alarm จะดังทันทีนะครับ โอเค อันนี้เปิดประตูนะครับ โอเค เปิดประตู พอประตูเปิดปุ๊บ alarm ดังนะครับ ถึงจะปิดไปแล้วเนี่ย ก็ไม่หายนะครับ ก็ยังดังอยู่เหมือนเดิม จะเคลียร์ได้โดยการเคลียร์ระบบ คราวนี้มันก็จะโทรเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับโทรเข้ามา เรากดรับสาย ข้อความเสียงจะต่างกันนะครับ อันนี้จะเป็นเหตุบุกรุก
สัญญาณแจ้งเหตุจากระบบสัญญาณกันขโมย สัญญาณแจ้งเหตุจากระบบสัญญาณกันขโมย มีเหตุบุกรุกที่ห้องธุรการ มีเหตุบุกรุกที่ห้องธุรการ รีบตรวจสอบโดยด่วน ตรวจสอบโดยด่วน
โอเคสองครั้ง
สัญญาณแจ้งเหตุจากระบบสัญญาณกันขโมย สัญญาณแจ้งเหตุจากระบบสัญญาณกันขโมย มีเหตุบุกรุกที่ห้องธุรการ มีเหตุบุกรุกที่ห้องธุรการ รีบตรวจสอบโดยด่วน ตรวจสอบโดยด่วน
นะครับ เมื่อวางสายก็จะไล่โทรเหมือนเดิมครับ ตามเบอร์ที่เราโปรแกรมไว้ ข้อดีของการขโมยก็คือแจ้งนะเวลาเกิดเหตุนะครับ เกิดเหตุแล้วแจ้งทันที เราสามารถป้องกันทรัพย์สินความเสียหายต่างๆได้ แต่ถ้าเกิดกล้องวงจรปิดอาจจะเก็บภาพไว้เป็นหลักฐานดู แล้วก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ เพราะดูแล้วทำอะไรไม่ได้ แต่อันเนี้ยป้องกันในเวลานั้นทรัพย์สินอาจจะยังไม่หายนะครับ สามารถจับโจรได้ทันท่วงทีนะครับ อันนี้คือระบบสัญญาณการขโมย เราสามารถเคลียร์ผ่านแอปได้นะครับ เรากดลูกกุญแจนะครับ กดกากบาท ระบบจะเคลียร์ไปเองนะครับ โอเค เคลียร์หมดแล้วนะครับ ผ่านแอปได้ด้วย Alarm ก็จะเป็นสีเขียว เข้าอยู่สู่สภาวะปกตินะครับ เมื่อไหร่ลูปตูบต่อไปเราก็เปิดปกติเหมือนกันนะครับ เมื่อมีเหตุมันก็จะเตือนฟ้องให้เรารับทราบนะครับ ขอจบคลิปทดสอบเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนอุปกรณ์เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็อย่างที่อธิบายไปแล้ว ตัวนี้ตรวจจับการเคลื่อนไหว อันนี้พวกนี้ไม่ได้ติดประตูหน้าต่างนะครับ เป็นแบบโลหะ อันนี้ปุ่มกด ขอความช่วยเหลือนะครับ ที่เราทำไว้ไซเรนนะครับ ตัวตรวจจับการเคลื่อนไหวแบบต่างๆ แล้วก็ smoke kit นะครับ ไซเรนเสียง keypad ต้องมี ส่วนที่อาจจะต้องอธิบายเพิ่มก็คือในส่วนของตัวชุดควบคุมเราจะมีแบตเตอรี่สำรองนะครับ อันนี้เป็นไฟฉุกเฉินแบตเตอรี่สำรองมีแน่นอนไฟดับก็ยังทำงานอยู่ อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยจะกินไฟผ่านตู้ เพราะฉะนั้นระบบยังใช้งานได้เมื่อไฟดับนะครับ โอเค ถ้าเป็นไร้สายก็จะมีแบตเตอรี่สำรองในตัวมัน เพราะฉะนั้นทำงานได้ตลอดเวลาครับ แล้วก็ใช้ซิมมือถือ โทรหาเรากินเน็ตผ่านซิม เพราะนั้นต้องมีเน็ตผ่านซิมรายปีครับจะดีที่สุดนะครับ โอเคครับผมติดข้องประการใด ติดขัดสงสัยประการใดโทรหาผมได้นะครับทศ 0814493295 ครับ ขอบคุณครับ